อยู่ในความสนใจนะครับนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่จะใส่เงิน 10,000 บาทนะครับเป็นเงินดิจิตอลเข้าไปในกระเป๋าตังค์ดิจิตอลของประชาชนนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะครับแล้วก็จะใช้เงินประมาณ 550,000 ล้าน นโยบายนี้นะครับนอกจากสังคมนะครับแล้วก็ในโซเชียลถกเถียงกันนะครับพรรคการเมืองก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์นะครับได้ส่งทีมเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ทีมกฎหมายนั้นออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ มาฟังกันดีกว่านะครับว่าเขาพูดอะไรนะครับแล้วพรรคเพื่อไทยนั้นชี้แจงอะไรกันบ้างนะครับพรรคก้าวไกลนะครับคุณสิริกัญญาตันสกุลนะครับหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนั้นบอกนะครับว่านโยบายนี้อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อได้นะครับแล้วก็จะกระทบต่อเรื่องของการชำระหนี้คืนนะครับในปี 2567 เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เงิน 500,000 กว่าล้านเนี่ยมันต้องนำเงินที่จะใช้หนี้บางส่วนนะครับในงบประมาณซึ่งตั้งไว้ประมาณ 330,000 ล้านนะครับไปใช้ในเรื่องของนโยบายนี้นะครับพรรคเพื่อไทยจะทำยังไงไม่ให้กระทบการจ่ายหนี้ภาครัฐนะครับอันนี้คือคำถามของพรรคก้าวไกลครับ พรรคพลังประชารัฐนะครับคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับเป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับ ได้ตั้งคำถามว่านโยบายนี้มันไม่มีกฎหมายรองรับนะครับถ้าเกิดว่าทำแล้วผิดกฎหมายเนี่ยในที่สุดแล้วเข้าไปในสภานะครับ สภาผู้แทนราษฎรโดยวุฒิสมาชิกก็จะไม่ให้ผ่านนะครับแล้วอาจจะส่งเรื่องนี้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้ตีความว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่านโยบายนี้ไม่ถูกนะครับเพราะว่าให้เงินทั้งเศรษฐีแล้วก็คนจนนั้นเท่ากันคนละ 10,000 บาททั้งหมดนะครับ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็มีการแถลงข่าวเรื่องเศรษฐกิจในวันนี้นะครับคุณเกียรติสิทธิอมรนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจของพรรคนะครับก็ตั้งคำถามกับนโยบายนี้เลยนะครับว่าทำไมต้องใช้เงินดิจิตอลครับเพราะว่าเงินดิจิตอลนั้นมีความผันผวนอย่างมากนะครับแล้วก็มีปัญหาในธนาคารในสหรัฐก็จากเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับคุณเกียรติบอกนะครับแล้วก็ตั้งคำถามไปตรงๆด้วยนะครับว่า บริษัทที่ได้ประโยชน์จากนโยบายดิจิตอลเนี่ยเป็นการเอื้อบริษัทแสนสิริหรือไม่นะครับอันนี้คือคำถามจากฝั่งพรรคประชาธิปัตย์นะครับส่วนพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ก็ออกมาชี้แจงหลายคนนะครับคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับซึ่งเป็นผอ.นโยบายเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องนโยบายของพรรคนะครับก็บอกว่าเงินสกุลดิจิตอลนะครับที่จะออกมานะครับเป็นโทเค็นเป็นเสมือนคูปองที่จะใช้เงินนะครับ ไม่ได้สามารถที่จะปั่นราคาขึ้นลงได้นะครับแล้วก็จะสามารถนำมาแลกเป็นเงินบาทได้นะครับตามที่มีการใช้จ่ายจริงนะครับมีการทำธุรกรรมผ่านบล็อกเชนนะครับซึ่งจะมีการตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินไม่มีการทุจริตนะครับแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ทำให้เกิดเงินเฟ้อนะครับเพราะบอกว่ากำลังซื้อของประเทศตอนนี้นั้นต่ำกว่าความเป็นจริงที่ควรจะเป็นนะครับอันนี้คือมุมมองจากพรรคเพื่อไทยนะครับในขณะที่คุณเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนะครับก็บอกว่า ขอบคุณพรรคทุกพรรคการเมืองนะครับที่วิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเท่ากับเป็นการโปรโมทนโยบายนี้นะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยนั้นออกนโยบายนี้ ตรงกับความต้องการตรงกับความที่ประชาชนอยากได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเพื่อไทยเนี่ยต้องชี้แจงต่อกกต.เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าวันนี้กกต.ได้ขอข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับที่มาที่ไปของเงินที่จะใช้ในนโยบายนี้ครับ